ช่วงนี้เป็นเดือนแล้ว
สมัยผมบวชเณร นะ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า พระอาจารย์ หรือหลวงพ่อ ได้พูดว่า
เออ
ถ้าเมื่อใดวันไหน ถ้าเรา ให้ความสำคัญกับการสวดมนต์นั่งสมาธิ น้อยลง หรือไม่ให้ความสำคัญเลยให้รู้เลยว่า จิตเราได้ถอยออกห่าง จาก คำสอน จากพระพุทธศาสนา ไม่ได้ให้ความสำคัญกับ เรื่องของบุญ เรื่องของกุศล เรื่องของการบำเพ็ญ บารมีด้านสวดมนต์นั่งสมาธิเดินจงกรมแล้ว ให้รู้ไว้เลยว่า เรากำลังหลงทางและเดินไปผิดทาง นะครับเพราะสุดท้ายสิ่งที่จะไปกับเราเมื่อเราลาโลก มันไม่ใช่อาชีพการงาน มันไม่ใช่เงินทอง มันไม่ใช่ความบันเทิง
อัน
แต่มันคือบุญที่จะไปกับเรา นั้นการเจริญสมาธิภาวนา
บุญกับบาปใช่บุญกับบาป
ใช่ การทำการสวดมนต์การทำจิตให้ผ่องใส ในคำสอนของพระพุทธองค์คือ ทำกายวาจาใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส มันก็ต้องมีการทำสมาธิภาวนาการสวดมนต์ชำระล้างจิตใจ ให้ใสสะอาดผ่องใสอยู่เสมอ ร่างกายต้องอาบน้ำทุกวันฉันใดจิตใจก็ต้องทำสมาธิภาวนา ทำสมาธิทำสมาธิภาวนา
ฉันนั้น
ให้จิตใจ สะอาดผ่องแผ้ว นะครับผม แล้วคุณติ๋มรู้ใช่ไหมว่า ทำสมาธิ เพื่ออะไร รู้ไหมมีประโยชน์อย่างไรที่ดีที่สุด
ก็มีประโยชน์ที่ว่าให้เรา ให้รู้ว่าให้ปล่อยวางแล้วก็ไม่ให้ไปฟุ้งซ่านกับปรุงแต่งเรื่องนู้นเรื่องนี้เข้ามาในสมองของเราไง
อืม
ก็ให้มีสมาธิให้มีปัญญาขึ้นแล้วอย่าใช้ให้ให้สงบสติอารมณ์แล้วก็ ให้แบบว่าใครจะพูดอะไรที่เราอยู่ตรงนั้นน่ะสมมติว่ามีคนหมื่นคนอย่างเงี้ยได้ยินเสียงอะไรก็ช่างแต่เราไม่เอาไปยึดติดกับสิ่งของพวกนั้นน่ะ
อืม
ก็รู้
คือจริงๆเป็นอย่างนี้ว่า
ก็รู้ไม่มากหรอกก็รู้แค่นี้แหละ
เวลาเราลืมตาเนี่ย เราจะเห็นคนอื่น เราจะไม่เห็นตัวเองถ้าไม่ได้ส่องกระจก และเราหลายๆคนก็จะไปจับผิดคนอื่น จะเห็นข้อไม่ดีของบุคคลอื่นที่เรารู้จักหรือเขาเดินผ่านมา ไอ้นี่ตัวอ้วนจัง ไอ้นี่ทำไมมันตัวดำ ไอ้นี่มันมันเป็นอย่างนี้ไอ้นี่ทำไมไม่นิสัยอย่างนี้นี่ทำไมพูดอย่างนี้อะไรต่ออะไรโอ้โหสารพัดใช่ไหม การทำสมาธิภาวนาคือการหลับตา
ไม่ถ้าเรานั่งสมาธิ
เมื่อหลับตาปุ๊บนั่งสมาธิไปเรื่อยๆมากเข้ามากเข้า เมื่อจิตสงบดิ่งลึกลงสิ่งที่เห็นก็คือมันจะเห็นตัวเราเอง มันจะรู้ความคิดของตัวเอง
ใช่ค่ะ
มันจะเห็นอุปนิสัยใจคอของตัวเอง
ใช่ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้แหละ
ใช่ค่ะเห็นสันดานของตัวเอง
ใช่ก็จะได้รู้จักตัวเองมากขึ้น ว่า มีดีหรือมีอะไรไม่ดีในความเป็นตัวตน แล้วก็จะได้แก้ไข ปรับปรุงตัวให้เป็นไปในทางที่ดีขึ้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่แหละคือประโยชน์ของสมาธินะครับผม
ดับไฟสามกองให้ได้ใช่ค่ะใช่ ดับไฟสามกองให้ได้โกรธโลภหลง
ครับ
คือทุกสิ่งทุกอย่างกำลังพยายามทำอยู่
เขาเรียกว่าโลภโกรธหลงครับผม
แล้วก็เราถึงเราจะลืมตาพอเราปฏิบัติอ่า พอเราลืมตาขึ้นมาเราก็จะเห็นสิ่งแวดล้อมว่าอันดีไม่ดีเราก็จะปล่อยวางได้หมดอะค่ะ
อืม
ปล่อยวางได้หมดนะ คือว่าเขาจะทำอะไรจะทำอะไรจะไปไหนก็เรื่องของเขาเราจะไม่สน ตรงนั้น
อืม
นะ เราจะไม่มองไปยึดติดตรงนั้นจะเป็นหมื่นคนพันคนก็ช่างแต่เราจะไม่ไปยึดติดกับพวกเขา อันนี้ค่ะปล่อยแล้ว เริ่มปล่อยแล้วค่ะพี่เริ่มปล่อยเดือนหนึ่งแล้ว แต่แม่พี่จะกลับแต่ว่าสวดมนต์ภาวนาเนี่ยถ้าพี่ไม่ได้ทำนะ พี่เหมือนเราหิวข้าวนะแต่ว่าพี่ไม่สบายใจช่วงนี้พี่ไม่สบายใจพี่ก็เลยไม่ทำ
อืม
ร้องไห้มั่งเสียใจมั่งอ่ะแบบบางครั้งอ่ะมันไม่ใช่สติของเราอ่ะคือเรากำลังจะตั้งสติอยู่ แล้วก็จะกลับมาเหมือนเดิม พี่เสียใจนะทุกวันนี้พี่ได้ยินอะไรเลยไม่ดีบางครั้งพี่เป็นกลายเป็นโรคซึมเศร้าไปเลยนะกลายเป็นอาการโรคซึมเศร้าเลย
ต้องตัดอกตัดใจแล้วก็กระโดดออกจากความซึมเศร้าให้ได้
ไอ้เรื่องความรักนี่ไม่มีนะที่เขาออกสื่อว่าเรารักผู้ชายหลงผู้ชายจนงมไม่ใช่ ความรักพี่ไม่รู้ว่าพี่รักใครเป็นหรือเปล่าแต่พี่รักตัวเองมากแต่เป็นคนที่รักตัวเองมากก็หาว่าเรารักแต่ตัวเองไม่รักคนอื่นอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ คือเราต้องเอาสิ่งดีๆเข้ามาหาตัวเราถ้าเราจะมีคู่ครองทั้งที
อืม
เราจะไม่เลือกคนผิดอย่างเงี้ยพี่เป็นคนแบบนี้
อืม
คือเพื่อว่ารักเผื่อเลือกก็ยังว่าได้แต่ว่าคือเราไม่เอาผู้ชายเป็นสิ่งสำรองที่มาเอาเป็นของเล่นไม่ใช่ถ้าผู้ชายดีเราให้โอกาสแต่ผู้ชายไม่ดีเราผลักออกไปเลยเราไม่เอาเข้ามาในชีวิตเลย
อืม
ที่อยากเป็นก็อยากตายมึงไม่ตายกูก็กูตายนั่นแหละเออคือเรื่องนั้นแหละ
อืม
พี่เป็นคนนิสัยอย่างนั้นเป็นเป็นนิสัยที่ว่าพูดตรงเอาจริงเสียตรงต่อเวลาไม่ผิดเวลามีสัจจะวาจาแต่ถ้าใครไม่มีสัจจะวาจาพี่ด่าเลยนะพี่เป็นคนอย่างนี้แต่ทุกวันนี้ไม่ด่าไม่ว่าใครจะเป็นอะไรใครจะทำอะไรเรื่องของเธอไม่ใช่เรื่องของฉันอย่างเงี้ย
อืม อืม
พี่ปล่อยได้เยอะแล้ว แต่ว่าพี่ยังพี่ว่าพี่วางแผนอะไรภายในสามปี พี่จะทำอะไรอนาคต เรารู้ว่าเราอายุป่านนี้แล้วเราจะมาปลูกผลไม้หกปีสิบปีกินแล้วตายหาพอดี
อืม
พี่ต้องทำเศรษฐกิจยุคใหม่สามเดือนกินได้สองเดือนกินได้ทำฤดูกาลปลูกผลผลไม้ตามฤดูกาล ไม่ ไม่มานั่งยึดติดในอดีตเยอะ
อืม
อันนี้อ่ะพี่ทำอย่างนี้แหละชีวิตประจำวันพี่พี่วางแผน แม้แต่ทำแปลงผักพี่ก็ต้องวางแผน แม้จะตั้งแจกันดอกไม้พี่ต้องวางแผนว่าจะทำอะไร ทุกอย่างมันต้องวางแผนอ่ะของพี่อ่ะเป็นอย่างนี้
อือฮึ
จะดูเป็นคนขี้เกียจแต่ไม่ใช่ พี่ใช้สมองพี่ไม่ใช้แรงงาน พี่เป็นคนอย่างนี้เพราะพี่ใช้มาเยอะแล้ว พี่ทำถูกไหมล่ะ ใครจะว่าพี่ขี้เกียจใครว่าพี่นอนกลางวันก็เรื่องของเขาพี่เหนื่อยพี่ก็นอน หิวพี่ก็กิน เหนื่อยก็พัก จบแค่นี้ใครจะพอใจไหมล่ะไม่พอใจก็ออกไปคุณออกไปไม่ต้องมายุ่งเนี่ยคืออย่างนี้ พี่เป็นคนแบบนี้นะตอนเนี้ย พี่เป็นคนที่แบบว่า พอนิ่งปุ๊บอาจจะเอาไม้ใส่ปาก อาจจะไม่กัดก็ได้ อาจจะไม่ได้ยินเสียงพูดเลยก็ได้ อาจจะจะนิ่งไปเลยก็ได้อะพูดน้อยลงอ่ะอาจจะเป็นคนที่ ถ้าพี่ฝึกสมาธินะถึงพี่ไม่สวดมนต์ภาวนาแต่พี่ก็ฝึก พยายามฝึก ไม่ด่าหมาด่าแมวบางครั้งโมโหอย่างเงี้ยจะพยายาม ด่าไปก็ไม่มีประโยชน์พี่ทำถูกไหมล่ะ คือไปโกรธคนก็ไม่มีประโยชน์
ของผมก็เหมือนกันนะเวลาผู้หญิงอ่ะมาจุกจิกจู้จี้เนี่ยผมรำคาญนะผมก็ผลักเลยนะ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะผู้หญิงอ่ะมันรำคาญอยู่แล้วพี่
จริงผมไม่ ผมผมผลักลงเตียง
ใช่ค่ะ ผู้หญิงอ่ะบางคนอ่ะ พี่ก็ต้องรู้ว่าผู้หญิงบางคนเนี่ยเรื่องมาก ยุ่งเรื่องมาก ผู้ชายบางคนก็เรื่องมาก ไม่ใช่แต่ผู้หญิงนะพี่มันก็เป็นกัน
ผู้ชายผู้ชายบางคนผมก็ไม่ค่อยชอบเอาแต่นอน
พี่เนี่ยนอน พี่นอนพี่เป็นคนที่ว่าพี่ใช้ชีวิตมามากแล้ว คือที่ใช้ความลำบากมามากแล้ว
ใช่
พี่จะกินจะนอนมันเรื่องส่วนตัวพี่อันนี้น่ะ
ไม่ไม่ชอบเลยไอ้ที่มานั่งจัดรายการแล้วหลับเนี่ยผมไม่ชอบเลย
ผมทำสมาธิอยู่นะครับผม
อ๋อจัดรายการหลัก
เอาเอาครับโทษทีครับ
ครับถอนคำพูดเลยนะครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวจะโดนไล่ออกสภานะครับ
ครับขอโทษครับขอโทษครับขอโทษครับ
จัดรายการหลัก
เข้าสมาธิอยู่
<laughs> เข้าสมาธิ
ถ้าเกิดผมนั่งอย่างนี้แล้วน้ำลายยืดอันนั้นหลับแน่นอน <laughs> แต่ถ้าน้ำลายยังไม่ยืดแสดงว่าทำสมาธิ
เออ
เข้าใจนะครับคุณสมชาติ
เข้าใจครับเข้าใจครับ
อ่ะ ขอคนที่เจอผีขึ้นมาเล่าหน่อยครับ
<laughs>
ผอพึ่งสระอีผ
ขอบคุณนะทุกอย่างนะพี่ไปแล้วนะขอบคุณมากนะคะขอบ
ี ครับผมหวัดดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบคุณมากทุกอย่าง
ว่างๆว่างๆมาใหม่นะครับ
ราตรีสวัสดิ์
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
มาดูผู้จัดหลับครับ
ครับ
<laughs> ไม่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 เขาเขามีสมาธินะเขาไม่ได้หลับจริงนะเขานั่งฟังเลยเขา
ครับครับครับ
อ่า
ครับครับครับ
นั่งฟัง
ผมแนะนำคุณติ๋มวันเนี้ย ฟังแล้วเป็นงานได้ความกระจ่างไหม
ได้ความคิดได้ความคิดเยอะแล้วก็ได้สบายใจขึ้นเยอะ
อืม
แล้วก็ จากที่ว่า ได้ทุกอย่างอ่ะได้ตาสว่างอ่ะที่เราเปลี่ยนความรู้ที่แบบที่เราปฏิบัติเรามีพื้นฐานอยู่แล้วเราก็เลยเข้าใจ
อืมก็เพราะว่าผมก็เคยผ่านความวิตกกังวล
เข้าใจ เข้าใจค่ะ
ความคิดฟุ้ง ความสงสัยความลังเล
ไม่พี่เจออะไรมาหนักมากอ่ะพี่ทำไมพี่เจออะไรมาเยอะเจออะไรที่ไม่มีใครรู้หรอกว่าพี่เจออะไรมาบ้าง
อืม อ่ะอ่ะ ไหนๆก็คุยเรื่องประเด็นความสงสัยขอคุยประเด็นนี้ต่ออีกหน่อย